ต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการเราก็ได้ พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะก็ได้รับการอบรมนะคะในเรื่องของ การพัฒนาการเรียนการสอนนะคะในเรื่องของ G PAS 5 Steps นะคะในเรื่องของ AI นะคะ เทคโนโลยีการศึกษานะคะประวัติการทำงานของท่านตำแหน่งคณบดีครุศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะประวัติด้านการทำงานนะคะ
การศึกษาจึงจำเป็นต้องปรับตัว เพื่อเตรียมความพร้อมให้ครูและผู้เรียน มีทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคต โรงเรียนธัมมสิริศึกษาสัตหีบตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถใช้ประโยชน์จาก AI ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพการศึกษาเรื่อง การพัฒนาการเรียนการสอนในยุคร่วมกับนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพื่อพัฒนาผู้เรียนในโลกอนาคต โดยมี ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โครงการนี้มีเป้าหมายที่จะพัฒนา
การพัฒนาการเรียนการสอนในยุคพลิกผันด้วย GPAS 5 Steps ร่วมกับนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนในโลกอนาคตในวันนี้ ตามที่ได้รับฟังรายงาน ความเป็นมาและวัตถุประสงค์การจัดอบรม ผมเห็นด้วยว่าเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ มีบทบาทสำคัญ ในการเปลี่ยนแปลงโลกอย่างรวดเร็ว ดังจะเห็นว่า ในการใช้ชีวิตปัจจุบันของเราแทบทุกอาชีพ จะมีเรื่องของปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกันทั้งสิ้น โดยเฉพาะด้านการศึกษา มีความจำเป็นที่จะต้องนำปัญญาประดิษฐ์มาร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
นะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์วัฒนานะคะ
นามสกุลนะคะชื่อวาสนานามสกุลสังพุ่มนะคะชื่อเล่นชื่อใหม่นะคะแล้วก็ใหม่ตลอดกาลนะคะแล้วก็ขอขอบคุณโรงเรียนเนาะนะคะที่ให้เกียรตินะคะมา
เออชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
โอเค เรียกว่าไงนะเอาไงไอเอาเรียกว่าไงนะสระอะสระอา ค่ะ ให้ออกแบบเป็นคำให้ได้มากที่สุดจากตัวอักษรสามารถเติมแต่งได้ให้เวลา
ฮงแปลว่าอะไรวะฮงอะ ฮงเฮา ไม่มีความหมาย ฮงเฮาเหรอ
เพิ่มได้นะคะ เสียงใช้ได้เลยนะ เพิ่มได้นะคะปากกามาเพิ่มได้ ไหนดูซิข้างหลังได้เท่าไหร่